สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 756 ถ้านายจ้างไม่ยอมให้เกษียณล่ะทำไงคุณต้องดูก่อนครับว่าคุณมีสิทธิ์เกษียณไหมถ้าคุณไม่มีสิทธิ์เกษียณทำอะไรไม่ได้ครับไม่ต้องไปทำอะไร ก็ทำงานไปเรื่อยๆ ถ้าอยากออกจริงๆทนไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมรับครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าชดเชยใดๆจากนายจ้างคุณอยากออกคุณก็ต้องลาออกไปเอง แต่ถ้าหากว่าคุณมีสิทธิ์เกษียณ แต่นายจ้างไม่ยอมให้สิทธิ์คุณ ติดต่อไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ ให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้ามาช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้ครับเราไปดูก่อนนะครับว่า คุณน่ะมีสิทธิ์ขอเกษียณไหมถ้าไม่มีสิทธิ์ก็อย่างที่ผมบอกครับไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรเรียกร้องไปก็ไม่เป็นผลเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ อันดับแรกครับ ดูระเบียบข้อบังคับก่อนว่าระเบียบข้อบังคับกำหนดอายุเกษียณไว้อย่างไร และอายุคุณถึงอายุนั้นหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงอายุนั้นมาดูอายุของคุณอีกครับ ว่าอายุถึง60หรือยังสมมุตินะว่าเขากำหนดไว้65ปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณอายุ65แล้วแน่นอนการเกษียณย่อมเกิดขึ้น แต่ถ้ายังไม่ถึง65อย่างเช่นเพิ่งจะถึง62แต่คุณอยากเกษียณตอน62อันนี้ย่อมเป็นสิทธิ์ของคุณครับเพราะคุณอายุ เกิน60ปีแล้ว อายุ60เนี่ยคืออายุขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าลูกจ้างสามารถขอเกษียณได้ในกรณีที่นายจ้างกำหนดอายุเกษียณมากกว่า60หรือนายจ้างอาจจะไม่ได้กำหนดอายุเกษียณมีนะครับหลายๆธุรกิจที่ไม่กำหนดอายุเกษียณเพราะ เขาประเมินออกมาแล้วว่างานในกิจการของเขานั้นเป็นงานที่คนอายุเท่าไหร่ก็สามารถทำได้แล้วก็เป็นนโยบายที่สนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีงานทำเขาอาจจะไม่กำหนดอายุเกษียณเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุได้ทำงานมีรายได้ไปตลอดชีวิต แต่ถ้าหากว่า คนใดที่อยากเกษียณถ้ามีอายุ60ขึ้นก็สามารถขอเกษียณได้ถึงแม้ว่านายจ้างจะไม่ได้กำหนดนะครับอันนี้คือสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณมีอายุ60ขึ้นแล้วเนี่ย นายจ้างจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับถ้านายจ้างปฏิเสธก็อย่างที่ผมบอกครับ ติดต่อไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับคราวนี้ครับถ้าอายุคุณไม่ถึง60อันเนี้ยต้องดูระเบียบข้อบังคับแล้วว่าระเบียบข้อบังคับนั้นกำหนดอายุเกษียณไว้เท่าไหร่อย่างเช่นเขากำหนดไว้ที่55แต่อายุคุณเพิ่งจะ50อย่างเนี้ย แน่นอนคุณไม่มีสิทธิ์ขอเกษียณเพราะอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่นายจ้างกำหนดนะครับ และตามปกติครับถ้าถึงเกณฑ์ที่กำหนดแล้วเนี่ยการเกษียณก็ย่อมเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องขอด้วยซ้ำนะครับยกเว้นว่านายจ้างเขาลืมนะครับลืมไปว่าคุณเนี่ยอายุถึงเกณฑ์แล้วเขาอาจจะมีลูกจ้างหลายคนอันเนี้ย ถ้าคุณสงสัยว่าเขาอาจจะลืม คุณก็สะกิดบอกเขาสักหน่อยนะครับว่าคุณเนี่ยใกล้จะเกษียณแล้วนะวันที่เท่านั้นเท่านี้อายุ จะถึงเกณฑ์แล้วนะเขาจะได้ไม่ลืมการเกษียณจะได้เกิดขึ้น ตามข้อตกลงที่ตกลงกันเอาไว้โดยไม่เกิดปัญหาใดๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยยังไงการเกษียณย่อมไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณอยากเกษียณคุณต้องไปเจรจากับนายจ้างและนายจ้างก็ย่อมมีสิทธิ์ปฏิเสธ ที่จะไม่ให้คุณเกษียณเพราะอายุคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เว้นแต่ว่าคุณอายุ60ขึ้นไปอันเนี้ยนายจ้างจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณ มีสิทธิ์ขอเกษียณแล้วนายจ้างไม่ยอมให้เกษียณ ติดต่อไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับแต่ถ้าหากว่าอายุคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ ที่จะเกษียณ ไม่ต้องไปทำอะไรครับ ก็ทำงานต่อไปถ้าอยากออกจริงๆก็ต้องยอมรับว่าจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยคุณ ต้องลาออก การลาออกคือการบอกเลิกสัญญาจากฝ่ายลูกจ้างลูกจ้างไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าชดเชยจากนายจ้างครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ